嗯，等一下你得对来。
他画一个 money sign S11
เจ๊
money
เจอนึกก็ไปองค์โน้นเจอนึกก็ไปองค์โน้น
หลวงพ่ออี
ใช่ใช่หลวงพ่ออี
อ่า
อ่า
ใช่
โอเค
เอ๊ะ
嗯
power มาก
我们拿去给หลวงพ่ออี签名。
เออ
ใช่ขอบคุณค่ะ
มีการเดี๋ยวหาด้วยกัน อันนี้จะป้ามา ป้ามาครับผม โอ้เหรียญเลย เหรียญเดียว
哇，องเดียว
这个就是好像你去那个
วัดพ่อสิ那个หลวงพ่อนิ่ม啊วัดธงเศรษฐี啊
ฮะพระเนรเป็นทุกเศรษฐี
วัดธงเศรษฐี
มุเนร
อ่า
ตีกัน
โอ้
Brother นะ
พระเนร
คนนี้
ทุ่งเศรษฐี
啊，ธงเศรษฐีใช่หลวงพ่อ
เมืองกับ
ดำ
นิ่มใช่
พระเนร
อ่า
ทุ่งเศรษฐี
หลวงพ่อเนน
หลวงพ่อเนียนเนียนอ่า
เนน
เนร